สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ 119 ค่าไถ่ 1 เปโรเฮอร์มอนนั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือพลางหมุนกระดาษหนึ่งแกะแผ่นสวยใน มืออย่างใจลอย นั่นคือใบแจ้งรอบละครที่ส่งมาจากโรงละครลองซองทุกบ่ายสุดสัปดาห์ หาก ตอนนี้เป็นเวลาปกติเขาคงให้พ่อบ้านไปจองรอบละครที่ถูกใจสักเรื่องแล้วส่งบัตร เชิญไปให้เชอริลแล้ว แต่ตอนนี้เขาอ่านข้อความพวกนั้นไม่รู้เรื่องแม้แต่ตัวเดียว ดยุกยกัดออกจากป้อมไป7 วันแล้วหากไม่มีอะไรผิดพลาดดยุกกับพ่อของ เขาก็น่าจะกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรือว่าเกิดเหตุอะไรระหว่างทางทำให้ล่าช้า หรือเพราะทุกคนเหนื่อยกันจึงพักที่เมืองชายแดนต่ออีกวัน เขาพยายามปลอบตัวเองที่ว่าความรู้สึกกังวลกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น ภาพของเจ้าชายลำดับที่ 4 โรแลนด์วิมเบิลดันยังฝังแน่นอยู่ในใจเขาเปโรแทบ จะเชื่อไม่ลงด้วยซ้ำเหตุใดเจ้าชายที่ชาญฉลาดเช่นนี้กลับมีชื่อเสียงย่ำแย่สุดขีดในเมือง หลวงใครๆก็บอกว่าเจ้าชายเป็นคนตาซามเสเพลไม่เอาฐานไร้ความสามารถ แต่ ไม่ว่าจะใช้คำไหนก็ไม่ตรงกับเจ้าชายที่เขารู้จักเลย เพราะอย่างนี้เขาถึงได้เป็นกังวลหนักหนา เขากลัวว่ายุคจะพ่ายแพ้แก่เจ้าชาย คุณชายเปโรพ่อบ้านส่งเสียงมาจากหลังประตูมีจดหมายส่งมาจากป้อม ขอรับ จากป้อมหรือเปโรอึ้งรีบเอามาดูซิ เพียงคลี่จดหมายออกประโยคแรกทำเอาเปโรตะลึงตาค้าง มันคือจดหมายจากเจ้าชาย ดยุคไรอันออสเมนใช้กำลังทหารโจมตีดินแดนปกครองของข้าซึ่งเป็น เจ้าชายคิดหมายก่อกบฏแต่ไม่สำเร็จเวลานี้ดยุคถูกสังหารตายในสนามรบแล้ว ป้อม ปราการลองซองอยู่ภายใต้การควบคุมของข้าดยุคแพ้หรือนี่ใจเขาหล่นวูบจากนั้นจึงไล่สายตาอ่านต่อ พรรคพวกส่วนใหญ่ของดยุคไรอันยอมจำนนหมดแล้วเว้นแต่พวกหัวรั้นไม่กี่คน เท่านั้นเดิมที่การทรยศเชื่อพระวงศ์มีโทษถึงประหารชีวิตแต่ข้ายังมีเมตตา เลือก สังหารเฉพาะตัวการสำคัญกับผู้ที่มีความผิดร้ายแรงเท่านั้น ส่วนผู้ร่วมขบวนการคน อื่นๆยังสามารถใช้ทรัพย์สินไถ่ตัวได้ตามธรรมเนียมสงครามสถานที่ตกลงคือปราสาท ผู้ปกครองของป้อมปราการลองซองต่อไปนี้เป็นรายชื่อทั้งหมด การใช้คำและรูปประโยคในจดหมายฉบับนี้ค่อนข้างประหลาดไม่เหมือนสำนวน ทางการทูต แต่กลับบอกเล่าเนื้อหาที่ต้องการสื่อได้อย่างชัดเจนที่สุดดยุคก่อกบฏไม่ สำเร็จหากต้องการตัวเฉลยก็เอาเงินมาไถ่ เปโรเลื่อนสายตาลงไปด้านล่างเห็นชื่อพ่อตัวเองปรากฏอยู่ตั้งแต่บรรทัดแรก ฮิวดีสเขาเรียกพ่อบ้านเสียงดังเตรียมรถม้าข้าจะไปปราสาท ที่ดินของตระกูลฮันนี่ซักเคิลอยู่ทางตะวันออกของป้อมกว่าเปโรจะไปถึง ปราสาทก็อีก1 ชั่วโมงให้หลังด้านหน้าปราสาทผู้ปกครองเต็มไปด้วยกองพล เรือนซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาไม่ได้สวมเกราะเหล็กวาววับไม่มีทั้งผ้าคลุมและริบบิ้นในมือถือ กระบองสั้นๆหน้าตาประหลาดปลายกระบองมีมีดคมเสียบอยู่แค่เห็นพวกเขายืนยืด อกเชิดหน้าเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบเปโรก็รู้สึกถึงความน่ายำเกรงแล้ว เปโรแจ้งฐานะตัวเองแล้วจึงมีคนพาเข้าไปในสวนจากนั้นจึงมีทหารยามมารับ เขาเข้าไปในโถงใหญ่ภายในปราสาท ก่อนหน้านี้เขาเคยมาที่นี่แล้วหลายครั้งแต่ว่าวันนี้เขากลับรู้สึกราวกับตัวเอง กำลังเหยียบสถานที่แห่งใหม่องครักษ์ที่ยืนตามด่านรั้วนี้เป็นคนแปลกหนาไม่มีใคร ผงกหัวหรือส่งยิ้มให้เขาสักคนทุกคนมองเขาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์จนกระทั่งอัศวินคน หนึ่งเดินมารับเขาที่หน้าประตูโถง ชื่ออะไร เปโรเฮอร์มอนเปโรตอบอย่างไม่พอใจนักเขาไม่ชอบวิธีถามแบบสอบสวน แบบนี้ดังนั้นจึงย้ำอีกครั้งว่าเซอร์เฮอร์มอน อ้ออีกฝ่ายทำท่าเหมือนไม่เชื่อก่อนจะพลิกดูใบรายชื่อเอลชาลาฟีเฮอร์ มอนี้เป็น บิดาข้า ขออภัยที่เสียมารยาทถึงปากจะพูดไปแบบนั้นแต่ใบหน้าของอัศวินกลับไม่ ปรากฏแววสำนึกผิดใดๆข้าชื่อคาเตอร์แลนิสเป็นหัวหน้าองครักษ์ของเจ้าชายเชิญท่านมาที่ห้อง ปีกก่อนพวกเราต้องตรวจดูก่อนว่าท่านพกพาอาวุธเข้ามาหรือไม่ ระหว่างการค้นตัวหินอายสิทธิ์ของเปโรถูกทหารยามยึดไป นั่นไม่ใช้อาวุธเสียหน่อยเปโรเตือน ย่อมไม่ใช้แน่นอนอัศวินพยักหน้าประเดี๋ยวท่านเข้าเฝ้าเจ้าชายแล้วพวก เราจะคืนให้ท่านวางใจเถอะ เขาอ้าปากทำท่าจะพูดอะไรเอ่ยยู่หลายครั้งแต่สุดท้ายก็อดกลั้นไว้ได้คืนหรือหิน อายสิทธิ์ก็นั้นนี้เป็นหินชั้นดีเชียวนะมูลค่าอย่างต่าก็ปาไป50เหรียญทองแล้ว พวกเขายึดไปแล้วจะไม่แอบเปลื่อยนี้เป็นหินกระจอกกระจอกได้อย่างไรแต่ช่างเถอะ เขาคิดถือเสียว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าไถ่ก็แล้วกัน เปโรเข้ามาในโถงใหญ่ก็เห็นเจ้าชายกำลังนั่งเขียนอะไรเอ่ยอยู่บนเก้าอี้พออีกฝ่าย เงยหน้ามาเห็นเขาก็อึ้งไปเล็กน้อยแล้วยิ้มว่าเจอกันอีกแล้วนะท่านทูต ยังคงเป็นใบหน้าและสำเนียงที่คุ้นเคยนั่นทำให้เปโรพอจะโล่งใจได้บ้างเขาโค้ง ตัวแสดงความเคารพเจ้าชายถวายบังคมฝ่าบาท นั่งก่อนสิ โรแลนด์ผายมือเชิญเขานั่งเจ้าคงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว กระมังบิดาเจ้ายังปลอดภัยดีเขาเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ยอมจำนน ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเมตตาเปโรรีบพูดไม่ทราบว่าฝ่าบาททรงต้องการ ค่าไถ่กี่เหรียญพะยะค่ะหากไม่เกินกำลังของตระกูลฮันนี่ซักเคิลกระหม่อมจะให้คน นำเงินมาให้ทันที่พะยะค่ะ ข้าไม่ต้องการเงินโรแลนด์ส่ายนิ้วข้าต้องการคนและสัตว์ ต้องการสัตว์ไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อ50 ปีก่อนเวลาพวกผู้ปกครองทำสงคราม กันก็มักสั่งให้ฝ่ายแพ้ใช้ด้วยวัวหรือแกะทั้งนั้นเรื่องนี้เปโรเคยอ่านเจอในหนังสืออยู่ หลายครั้ง แต่ต้องการคนหมายความว่าอย่างไรฝ่าบาทตระกูลฮันนี่ซักเคิลมีวัวแกะ และม้าจำนวนมาก ส่วนคนที่ฝ่าบาทตรัสถึงนั้น ง่าย มากช่างอิฐช่างหินช่างไม้ชาวนาหรือทาสก็ได้ค่าต้องการหมด เจ้าชายยื่นกระดาษให้เขาแผ่นหนึ่งเจ้าจะลองปรับเปลี่ยนรายการตามตัวเลขข้ออ้างอิง พวกนี้ก็ได้ขอแค่ให้ครบ 3,000 หน่วยก็พอเขาหัวเราะ ข้าบอกเจ้าตรงนี้เลยแล้วกันเนื่องจากท่านเออลมตำแหน่งสูงที่สุดในหมู่เชลย ดังนั้นค่าไถ่ของเขาจึงสูงที่สุดเช่นกัน เปโรกลี่กระดาษลงบนโต๊ะ บอนนั้นนอเขียนประเภทอาชีพและประเภทสัตว์ต่างๆด้านหลังมีตัวเลขกำกับไว้เช่น วัว3แกะ2ช่างหิน10เขาเข้าใจความหมายของอีกฝ่ายทันที ค่าไถ่ 3,000 หน่วยอาจหมายถึงวัว 1,000 ตัวหรือช่างหิน300 คนก็ได้ ที่ดิน ของเขาไม่มีวัวหรือช่างหินมากขึ้นนาดนั้นก็จริงแต่หากผสมรายการอื่นๆไปด้วยก็จะได้ ตัวเลือกที่หลากหลายขึ้น ในฐานะขุนนางที่ทำมาค้าขายอยู่เป็นประจำเปโรมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเขา สามารถพลิกแพลงรายการพวกนี้ได้อีกมากขอแค่ให้เวลาเขาสัก 3-4 วันรับรองว่า เขาจะคำนวณหาตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดจนได้เขาจะจ่ายค่าไถ่ 3,000 หน่วยด้วยจำนวน เงินที่น้อยที่สุด ฝ่าบาท กระหม่อมมี วันเดียวข้าให้เวลาเจ้าได้แค่วันเดียวโรแลนด์ชูหนึ่งนิ้วแต่นี่เป็นเพียงเวลา ตัดสินใจของเจ้าเท่านั้นเพราะอย่างไรเสียการรวบรวมคนและสัตว์จำนวนมากขึ้นนาดนี้ ก็ต้องใช้เวลา 3-4 วันนี้เป็นอย่างต่ำนอกจากนี้ข้าก็จะไม่อยู่ที่นี่ตลอดไปด้วยอย่างมาก ไม่เกิน1 สัปดาห์ข้าก็ไปจากที่นี่แล้ว แต่เวลา1 วันออกจะน้อยเปโรพลันเบิกตามองโรแลนด์อย่างตกตะลึง ช้าก่อนเมื่อครูนี้ฝ่าบาทตรัสว่า จะเสด็จไปจากที่นี่หรือพะยะค่ะ หมายความว่าอย่างไรหากข้อความในจดหมายเขียนไม่ผิดหลักก็ดยุกไรอันน่าจะ ตายในสงครามไปแล้วแล้วป้อมปราการลองซองก็ตกเป็นของเจ้าชายแล้วไม่ใช่หรือ แต่เจ้าชายกลับบอกว่าจะไปจากที่นี่อย่าบอกนะว่าที่นี่เทียบไม่ได้กับเมืองชายแดน เล็กๆโทรมๆนั่น แต่ไม่นี่ยังไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือหากเจ้าชายไปแล้วใครจะมาปกครอง เมืองอันยิ่งใหญ่แห่งนี้เล่า ใจเขาเริ่มปั่นป่วนลูกๆของดยุกอย่างนั้นหรือแค่คิดก็รู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ เจ้าชายจะเปิดโอกาสให้พวกเขาเกณฑ์ทหารรุ่นใหม่มาแก้แค้นแทนพ่อทำไมและหาก ตัดตระกูลของดยุกไรอันออกไปแล้วที่นี่ก็เหลือตระกูลขุนนางเพียง5ตระกูลเท่านั้น นอกจากนี้ก็ไม่มีตระกูลขุนนางอื่นใดอีก ถูกต้องโรแลนด์พยักหน้าข้าจะกลับเมืองชายแดนไปพร้อมกับข้าไถ่ ใจเขาพลันผุดความคิดหนึ่งขึ้นมาและเมื่อความคิดนั้นผุดขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ อาจสลัดมันทิ้งได้เลย ฝ่าบาทเปโรกลืนน้ำลายก่อนจะถามเสียงเบากระหม่อมอยากทราบว่า แล้วป้อมปราการลองซองมีค่าไถ่หรือไม่พะยะค่ะ บทที่120ค่าไถ่2โรแลนด์มองเปโรอย่างสนใจสักครู่ทันใดนั้นก็หัวเราะขึ้นมาเจ้าเป็นคนแรกที่ ถามข้าเช่นนี้ เขาจิบน้าก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายป้อมปราการลองซองยังคงเป็น ของข้าอย่างไม่ต้องสงสัยต่อให้ข้าไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ตามแต่ว่าข้าก็ต้องการใครสักคน หรือสักตระกูลมาดูแลป้อมแทนข้าเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เจ้าควรถามจึงไม่ใช้ค่าไถ่ แต่ น่าจะเป็นค่าสิทธิ์ในการดำเนินงานแทนมากกว่า ดำเนินงานแทน เปโรคุ้นเคยกับคำนี้ดีพ่อค้าที่มีสายตาแหลมคมจะมองหาขุน นางที่มีผลผลิตในที่ดินมากแต่ไม่มีเวลาหรือไม่ชอบทำการค้าจากนั้นจึงเสนอตัวไป ทำการค้าแทนพวกเขา เพื่อที่จะช่วงชิงสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนนี้นำมาเหล่าพ่อค้าจะต้องจ่ายเงินล่วงหน้า ไปจำนวนหนึ่งเพื่อเตือนหลักประกัน ฝ่าบาททรงประสงค์เงินเท่าไรพะยะค่ะเข้าสู่ดะหายใจลึกพยายามสงบสติ อารมณ์ลงมา นี่เป็นเงื่อนไขระยะยาวเจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายหมดในคราวเดียวโรแลนด์หยุด ไปเล็กน้อยข้าต้องการเงิน30%ของยอดภาษีที่ป้อมเก็บได้ในแต่ละเดือน ตลอดจนส่วยต่างๆอกหน่งพันหน่วยต่อเดือน ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนของเจ้า ก็ไม่นับว่าแปลกอะไรเปโรคิดหากเขาได้ปกครองป้อมปราการลองซองจริงๆตัวเลขที่ว่านี้ก็ถือว่ายุติธรรมที่เดียวงานนี้เจ้าชายไม่ได้ล้อเล่นแน่เขามั่นใจ เจ้าชาย ตั้งใจจะทำอย่างนี้จริง ฮ่าฮ่า โอกาสทองแท้ๆเปโรบอกตัวเองในใจเขากับเจ้าชายไม่ได้เป็นศัตรูกันแต่ยุคแพ้ สงครามแล้วบัตรหลานก็หมดสิทธิสืบทอดตำแหน่งไปโดยปริยาย หากกองทัพของหกตระกูลไม่สามารถเอาชนะเจ้าชายได้แล้วใครจะขับไล่ เจ้าชายออกจำกัดดินแดนตะวันตกได้ การสวามิภักดิ์ต่อขั้วอำนาจที่แข็งแกร่งกว่าเป็นกฎพื้นฐานที่เหล่าขุนนางยึดถือ กันมาอย่างยาวนานหากเขาชิงตัดหน้าอีกสี่ตระกูลที่เหลือได้ตระกูลฮันนี่ซักเคิลก็จะ กลายเป็นตระกูลขุนนางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนตะวันตก แล้วเหตุใดฝ่าบาทจึงไม่ประทับที่นี่พะยะค่ะ ปราสาทแห่งนี้ใหญ่กว่าปราสาทที่ทอ เมืองชายแดนมาก ใจจริงเจ้าคงอยากถามว่าเหตุใดข้าจึงไม่ปกครองป้อมเองมากกว่ากิระมัง โรแลนด์มองเปโรที่ดูประดักประเดิดไปก่อนจะยิ้มว่า เหตุผลมีมากมายเชียวล่ะเช่นว่าที่นี่มีโครงสร้างอำนาจซับซ้อนเกินไปกว่าจะ จัดระบบความสัมพันธ์ทั้งหมดได้คงกินเวลาข้าไปมากแล้วข้าจะเอาเวลาที่ไหนไปตัก ตวงผลประโยชน์เล่า ดังนั้นข้าจึงอยากแต่งตั้งคนในท้องถิ่นมาดูแลเรื่องนี้แทนเพราะเขาน่าจะบริหาร เมืองนี้ได้ดีกว่าข้าข้อเสนอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้ยังมีเหตุผล อื่นๆอีกมากมายเจ้าจะลองกลับไปคิดดูก่อนก็ได้ เจ้าชายหมุนถ้วยเงินในมือไปมาจริงสิหากข้าเลือกเจ้าเป็นตัวแทนปกครอง ป้อมเจ้าคงไม่แก้แค้นข้าแทนดยุกกระมัง ไม่แน่นอนพะยะค่ะฝ่าบาทแม้เจ้าชายจะถามอย่างกระทันหัน แต่เปโรก็ตอบ ได้แทบจะทันที ดยุกไม่อยู่แล้วความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเหล่าขุนนางห้าตระกูลก็คือจะ จัดการกับที่ดินของเขาอย่างไรใครจะสนใจเรื่องแก้แค้นอะไรนั่น เปโรรู้ว่าสิ่งที่เจ้าชายอ้างมาไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงเลยโครงสร้างอำนาจซับซ้อน เกินไปอย่างนั้นหรือจัดระบบยากอย่างนั้นหรือเจ้าชายอาจต้องเผชิญหน้ากับพลังอัน น่ากลัวแต่เขาก็จะกำจัดขั้วอำนาจที่ต่อต้านเขาได้อย่างสิ้นซาก อย่างมากแค่ 1-2 ปีเหล่าขุนนางทั้งหลายก็จะลืมไรอันผู้พ่ายแพ้ไปอย่าง หมดจดเหมะอือน้อยอย่างที่ไรอันเคยทำมาแล้วในอดีตแต่ว่าเวลาเพียง2 ปีนี้เจ้าชายไม่มีทางสร้างเมืองชายแดนให้ยิ่งใหญ่ได้อย่างป้อมปราการลองซองแน่นอน เจ้าชายโรแลนด์ย่อมมีแผนการที่ลึกซึ้งกว่านั้น เช่นนั้นนอก็ดีเมืองแห่งนี้ กระหม่อมยินดีเป็นผู้ดูแลแทนฝ่าบาทพะยะค่ะเปโรโพล่งออกไปทอว่าไม่ทัน ไรก็รู้สึกลังเลขึ้นมา แต่ว่าพระราชา ไม่สิกระหม่อมหมายถึงพระเชษฐาของฝ่าบาทคงจะไม่เห็น ด้วยกับเรื่องนี้แน่หากพระองค์ส่งดยุคคนใหม่มาปกครองดินแดนตะวันตก กระหม่อม คงไม่มีปัญญาจะสู้รบปรบมือกับพระองค์ได้ เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องสู้นี่โรแลนด์โยนจดหมาย2 ฉบับลงตรงหน้าเขาอ่าน เสียยังมีเอกสารที่ข้าเจอในห้องหนังสือของงดยุคไรอันอีก เปโรกว่าตาอ่านเนื้อหาในจดหมายอย่างรวดเร็วอ่านแล้วก็อดสะดุ้งไม่ได้ จดหมายฉบับแรกดูเหมือนจะเป็นจดหมายลับพระราชาทอฟิกทำสงครามกับ ราชินีเคลียร์วอเตอร์ที่เมืองอีเกิลแล้วพ่ายแพ้ยับเยินอย่างนั้น หรือ ทว่าเนื้อหาของจดหมายฉบับที่สองกลับน่าตกใจยิ่งกว่าข้อความในนนเขียนไว้ เพียงครึ่งเดียวแต่เนื้อหาเพียงเท่านั้นก็มากพอที่จะบอกได้ว่าดยุคไรอันคิดจะยึด ดินแดนเหนือและตั้งตัวเป็นพระราชาเนื่องจากจดหมายยังเขียนไม่เสร็จเขาจึงไม่รู้ว่า จดหมายฉบับนี้จะถูกส่งถึงใคร เขาเข้าใจความหมายของเจ้าชายในทันที ที่ไม่จำเป็นต้องสู้ก็เพราะพระราชา องค์ใหม่ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยมิฉะนั้นดยุคคงไม่คิดตั้งตัวเป็นอิสระแน่กองอัศวิน ฝีมือดีของเขาอาจเอาชนะทุกคนในดินแดนตะวันตกได้แต่หากเทียบกับกองอัศวิน จากเมืองหลวงแล้วยังนับว่าห่างชั้นกันอยู่มาก จดหมายลับอาจถูกใครปลอมแปลงขึ้นก็ได้แต่จดหมายอีกฉบับเป็นลายมือของ ไรอันจริงๆนอกเสียจากว่าเจ้าชายจะรู้จักแม่มดที่เลียนแบบลายมือคนได้ เขาคิด สักครู่ก่อนจะตัดข้อสันนิษฐานนี้ทิ้งไปแทบจะทันที เจ้าชายไม่จำเป็นต้องหลอกเขาด้วยวิธียุ่งยากแบบนี้การหาตัวแทนปกครอง ป้อมปราการลองซองไม่ใช้ข้อเสนอที่ได้ประโยชน์เพียงฝ่ายเดียวหากเขาคุมป้อมไม่ได้ เจ้าชายก็เสียประโยชน์เหมือนกันนอกจากนี้ดยุคที่ทอฟิกแต่งตั้งมาก็จะกลายเป็น ศัตรูของเจ้าชายด้วย หากตระกูลฮันนี่ซักเคิลต้องการยกระดับตัวเองให้สูงกว่าอีก4ตระกูลที่เหลือก็ ต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากเจ้าชายในทางกลับกันหากเจ้าชายต้องการให้ สนธิสัญญาแห่งผลประโยชน์นี้ดำเนินต่อไปได้ก็ต้องช่วยวางฐานอำนาจให้ตระกูลฮัน นี่ซักเคิล พอคิดถึงตรงนี้เปโรก็ค่อยๆลุกขึ้นโค้งตัวให้โรแลนด์ตระกูลฮันนี่ซักเคิลยินดี รับใช้ฝ่าบาทพะยะค่ะ ดีมากฝ่ายหลังพยักหน้าแต่ว่าตอนนี้ข้ายังรับปากเจ้าไม่ได้ว่าเจ้าจะได้รับ สิทธินี้ข้าขอถามเจ้าสัก 2-3 คำถามก่อน ทรงถามมาเถิดพะยะค่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าจะรับมือคนที่ต่อต้านเจ้าอย่างไร เจ้าคิดว่าเจ้าจะเก็บภาษีได้เดือนละเท่าไหร่ แล้วข้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเจ้าจะ ส่งสวย 1,000 หน่วยให้ข้าได้ทุกเดือน หากข้าขอให้เจ้าพัฒนาการค้าให้เจริญก้าวหน้า เจ้ามีมาตรการอย่างไร ตอนแรกเปโรคิดว่าเจ้าชายจะถือโอกาสนี้ซักถามถึงสถานการณ์ของขุนนางแต่ และตระกูลในดินแดนตะวันตกแต่คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายกลับถามคำถามประหลาดพวกนี้ คล้ายกับกำลังทดสอบความรู้ทางการค้าและวิธีบริหารจัดการของเขามากกว่า โรแลนด์พ่นคำถามมาเป็นชุดเปโรเค้นสมองต่อบอทีและคำถามเจ้าชายแสดงสีหน้าพอออกพอใจมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ปรบมือว่าไม่เลวนี่วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้ เจ้าตัดสินใจเรื่องค่าไถ่ 3,000 หน่วยได้แล้วค่อยมาไถ่ตัวท่านไปเจ้าวางใจเถอะ ข้าจะดูแลเขาอย่างดี ฝ่าบาท เช่นั้นนอเรื่องตัวแทน แล้วข้าจะบอกเจ้าวันเดียวกันนั่นล่ะโรแลนด์ส่งสัญญาณให้อัศวินส่งแขก เปโรเดินออกจากโถงใหญ่ด้วยอารมณ์ซับซ้อนจากนั้นก็เห็นคาร์เตอร์ยัดหิน อาญาสิทธิ์ที่ยึดไปจากเขาเมื่อครู่นี้ใส่มือเขา ยังคงเป็นหินสีฟ้าแวววาวมูลค่า50 เหรียญทองก้อนเดิมจริง ฮ่าฮ่า เป็นอย่างไรโรแลนด์มองในติงเกนที่เผยตัวออกมา เขาพูดความจริงทั้งหมดเพคะเธอยักไหล่ถือว่าจริงใจกว่าคนก่ออื่นๆมาก แต่จะว่าไปแล้วฝ่าบาทตรัสกับทุกคนเหมือนกันเช่นนี้จะดีหรือเพคะแล้วไหนจะ จดหมายพวกนั้นอีกมีแต่เรื่องไม่ควรเปิดเผยทั้งนั้น ไม่ใช้กับทุกคนหรอกโรแลนด์พลิกดูใบรายชื่อในมือข้าเลือกเฉพาะคนที่มา จาก5ตระกูลใหญ่คนที่เหมาะจะดูแลป้อมแทนข้าก็มีแค่ขุนนางพวกนี้เท่านั้นพวกที่ ไม่มีอิทธิพลเลยต่อให้ได้ตำแหน่งนี้ไปก็ไม่มีทางบริหารป้อมได้มีแต่จะทำให้เหล่าขุนนางแก่งแย่งชิงดีกันไม่จบไม่สิ้นมากกว่า ส่วนเรื่องที่ทอฟิกแพ้สงครามที่เมืองอีเกิลก็ไม่ใช้ความลับอะไรไม่ช้าก็เร็วคน ทั้งเกรคาสเซิลก็ต้องรออยู่ดีข้าก็แค่ทำให้พวกเขารู้เร็วขึ้นเท่านั้น ข่าวสองชิ้นนี้มาได้จังหวะเหมาะที่เดียวเขาคิดหากไม่ใช้เพราะครั้งนี้เจ้าชาย ลำดับที่สองแพ้สงครามยับเยินหลักก็เขาคงต้องเสียเวลาหาคนปกครองป้อมอีกพักใหญ่ เพราะหากเขาใช้กำลังบีบบังคับบางทีผลลัพธ์อาจไม่ออกมาสวยงามแบบนี้ เช่นนั้นนอ ฟาบาททรงเลือกเขาแล้วหรือเพคะ หากไม่มีอะไรผิดพลาดล่ะนะโรแลนด์ยิ้มว่าเขาเป็นคนแรกที่ถามข้าเรื่องนี้ ความคิดริเริ่มเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับบุคลากรข้านึกไม่ถึงเลยว่าในห้าตระกูลขุนนางจะมีคนเชี่ยวชาญเรื่องการค้าและการบริหารเช่นนี้ข้านึกว่าพวกเขาขี่ม้าฆ่าคน เป็นอย่างเดียวเสียอีก เข้าหาชื่อเปโรเฮอร์มอนในใบรายชื่อแล้วใช้พู่กันขนห่านวงรอบชื่อเบาเบา